กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมผมนาย Shorty Bluejova คนเดิมครับผมวันนี้ครับมาเล่นเกม Laplace Mobile ครับผมบางคนอาจจะไม่รู้จักอาจจะอ่านว่า Laplace Laplace ลาเป็ดลาเพลสอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่คือจริงๆเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกม พี ซี มาก่อนนะเออแต่ว่าเกมเนี้ยเป็น MMO จากจีน ชื่อของจีนเขาไม่ได้ใช้คำว่า Laplace นะครับเขาใช้คำว่า Kingdom of the Wind โอเคนั่นแหละเคยรีวิวไว้แล้วในเซิร์ฟจีนนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเซิร์ฟไทยแล้วมีภาษาไทยเราไปลองเล่นกันเลยกันแล้วกันนะครับ เอาล่ะเรามาดูอาชีพกันก่อนเลยครับผมอาชีพแรกครับ Warrior ครับผมก็สายแท้งนะครับเขาเขียนบอกอยู่ด้านขวานะครับแต่พอดีเครื่องผมเป็นภาษาอังกฤษไงเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนภาษาในเกมเป็นภาษาไทยนะครับก็ดูคร่าวๆไปก่อนกันละกันเนาะเออก็เป็นสายแทงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเลเวลประมาณห้าสิบเราจะเปลี่ยนเป็นคลาสสองได้ถ้าผมจำไม่ผิดนะพอดีลืมไปแล้วนะไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับเล่นตั้งแต่มาเซิร์ฟจีนใหม่ๆเนาะ อ่ะก็สามารถ เปลี่ยน เป็น Paladin ได้นะครับอันนี้ก็คือจะเป็น
Take me as your unbreakable shield.
Holy สาย Holy นิดนึงนะครับว่าตามชื่อเนาะ Paladin นะอัศวินศักดิ์สิทธิ์อย่างนี้แล้วก็มี Berserker ครับผมซึ่งคนนี้นี่ก็คือป้องกันก็สูงนะ damage ก็โอเคนะครับแล้วก็สามารถที่จะดูดเลือดได้ด้วยครับผม ถามว่าผมรู้ได้ไงเนี่ยมันเขียนบอกอยู่ <laughs> แล้วก็อ่านเอาก็แล้วกันนะโอเคต่อไปครับ Mage ครับผมก็เล่นไปเรียบร้อย
Magic is the destination of all wisdom.
แล้วแหละก็นักเวทนะครับตรงๆเลยนะครับแล้วก็มีเวทหมู่ด้วยนะครับชอบเป็นเหมือน Storm Gust อะไรอย่างนี้นะครับส่วนอาชีพที่จะเปลี่ยนไปได้นะครับก็คือจะเป็น Pyromancer ครับผม เปลี่ยนจากนักเวท
Fire will devour your sin.
เป็น Gunslinger อะไรอย่างนี้นะครับก็คือเป็นนักเวทไฟนะครับเปลี่ยนอาวุธเป็นปืนแทนนะครับส่วน Frost Reaver นะครับอันนี้ก็เป็น
The frost help you calm down.
นักเวทเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นเวทน้ำแข็งนั่นเองเลือกง่ายครับใครชอบไฟก็ไปเล่นไอตัว Pyromancer เท่านั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับ Cleric ครับผมพระเดี๋ยวผมจะ เล่นให้ดูใน
Saving life
คลิปนี้ด้วยนะครับก็แน่นอนพระตรงๆนะเป็นคนที่แบบนะใครๆก็ต้องการนะครับส่วนเลเวลห้าสิบก็สามารถเปลี่ยนไปได้สองอย่างคือ
is my vocation.
Priest
May those unforgiven souls be.
Priest ก็คือขั้นที่ สองของพระถูกไหมอ่าก็คือจากอะไรนะเมื่อกี้ Cleric นะครับแล้วก็อัพมาเป็น Priest ครับ skill buff ก็จะสูงส่งมากขึ้นนะครับ อีกสายหนึ่งคือ Ranger ครับผม ใครที่จะเล่นนักธนูเนี่ยสำหรับเกมนี้จะต้องเล่น
Rules are there to be broken.
Cleric มาก่อนนะครับซึ่งเป็นธนูแบบเป็นธนูเวทนะคือ buff ตัวเองก็ได้ heal ตัวเองก็ได้นะครับแล้วก็ยิงระยะไกลนะครับอันนี้ก็ถือว่าแปลกแหวกแนวดีเหมือนกันนะครับ อาชีพสุดท้ายครับ Assassin ครับผมนักฆ่าตรงๆนะครับ
Hidden in the darkness, but bravest of all.
ว่องไวสุดๆเท่ด้วยถือมีดสองเล่มใช่ไหมอ่าเท่มากอาชีพที่จะเปลี่ยนไปได้คืออาชูล่าครับผมเป็นไงใช้คล้ายๆกับเป็นกงจักรอะไรอย่างนี้นะครับสนับมืออะไรเงี้ยนะครับอ่ากาต้าก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เป็นอาวุธถือเนาะสองมือนะครับแล้วก็อีกอาชีพหนึ่งคือนินจานั่นเองเพราะนั้นชัดเจนแล้วนะครับแต่ละอาชีพมีจุดเด่นไม่เหมือนกันนะครับก็คือสี่อาชีพเลยนะครับก็ลองมาเล่นกันดูกันละกันชอบคนไหนเลือกคนนั้นนะครับสำหรับคลิปนี้อย่างที่บอกครับ
Sometimes living is more torture than death.
Cleric ครับผม ซึ่งเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ
Vocation.
ทั้งชายหญิงเปลี่ยน ได้เห็นไหม
I will always be by your side.
เอ อ ผู้หญิงก็น่ารัก ผู้ชายก็หล่อเหลานะครับ
Saving life
โอเค เริ่มเลย ก็แล้วกันนะครับ
is my vocation.
หลังจากนี้เขาจะให้เราเลือกอวตารนะครับ อ่า ก็คือจะเป็นรูปโปรไฟล์นั่นแหละ เวลาเพื่อนเรา add มาหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ เอาเป็นนี่ก็แล้วกันครับ ต่อไปครับ เปลี่ยนทรงผมนะครับ ก็จะเห็นว่ามีไม่มากครับผม อ่า ก็ลองดูนะ ชอบอันไหนก็เลือกอันนั้นครับ สีผม สีดำเลยแล้วกันนะฮะ รูปแบบของลูกตารวมไปถึงปากด้วยนะ อ่า มันจะรวมทั้งใบหน้าใช้คำนี้กันแล้วกันนะครับ แล้วก็ eye color ครับผม อืม ประมาณนี้แล้วกันเข้ากับทรงผมดี แล้วก็เสียงครับ
哎呀！哎呀！
<laughs> เลือกไม่ถูกเลย เอาอันนี้กันละกันนะครับ ไปเริ่มเลยครับผม อ๋อ แล้วก็อย่าลืมใส่ชื่อนะ ด้านล่างครับ ก็ Shorty ใช้ไปแล้ว อันนี้เป็นซอตี้กันละกันนะครับ จัดไป เริ่มเลย โอเคครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ กราฟิกก็ออกแนวแบบสไตล์การ์ตูนเลยนะครับ น่ารักน่าชังครับ ใครที่อยากจะข้ามขี้เกียจดูนะครับ ขวาบนนะครับ เราสามารถข้ามได้ เผื่อใครไม่อยากจะดูเนื้อเรื่องอะไรเงี้ยนะ ข้ามได้เลยนะครับ
I'm not worried at all.
และดูเป็นไงครับ
Beck will definitely
ตัว ละครนะครับ ที่มา เป็น ทู ดีเนี่ยเป็น
If you hadn't ordered
Live ทู ดี ด้วย คือ
us, we'd have arrived much.
ดิ้นไป ดุกดิกน่ารักน่ารักนะครับ ส่วนวิธีการเล่นกันเนี่ยครับ ก็บังคับแนว action เลยนะครับ เดี๋ยวเลเวลสูงขึ้นก็จะมี skill มากขึ้นนั่นเองครับผมก็ทำตามเกมไปนะครับ
Ah!
มา เอ้ย โอ้โห มีคนโดนลุมโจมตีอยู่
Wait, why are there legions surrounding me all of a sudden?
นี่ครับผม คือเราเป็น cleric ไง ก็ถือว่าเป็นนักเวทเหมือนกันนะครับ โจมตีระยะไกลนะครับ โอเค ไม่เป็นไรแล้วนะน้องสาว ไป อุ้ย เมื่อกี้เราได้รับอาวุธมาใหม่ด้วยนะครับ อ้าว ไอ้นี่นักธนูโดนล้อมอยู่ แต่สะพานพังซะแล้วเราต้องทำอย่างไร อืม ไม่เป็นไรครับ เราเดี๋ยวเราอ้อมไปครับผม
Willy is in trouble.
โอเค มา ข้างบนนะฮะ
Use that sling and get to him.
เมื่อกี้เราได้รับอาวุธใหม่มานะ แต่ว่าผมไม่รู้ผมกดใส่ไปหรือยัง คือเกมนี้มันมีระบบ auto equip คืออาวุธที่ดีกว่ามา มันก็จะเด้งขึ้นมาที่หน้าจอเลยนะครับ โอเค ไปโหนสลิงกันครับผม ก็จะมีลูกเล่นอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ โอเค ได้ skill ใหม่ครับ Power of Nature ครับผม จัดไป เหมือนนักเวทเลย นักเวทเป็น Storm Gust แต่อันนี้ก็คือจะเป็นแบบนะท่าพายุนะครับผมนะตัดต้นไม้ไป อ่า เป็นไงครับ อย่างที่บอกนะครับ มีลูกเล่นอะไรแบบนี้ด้วยนะครับ อ๋อ ลืมเปลี่ยนภาษาเลยครับผม ก็มันจะอยู่ที่ด้านขวาครับ มันจะมีเมนูอยู่นะ ด้านขวาเห็นไหมครับ เออ นั่นแหละ ที่เป็นรูปไอ้คล้ายๆสี่เหลี่ยมสี่อันน่ะ นั่นแหละ คลิกปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนโหมดนะครับ แล้วก็จะมี setting นะครับ คำถามคือมีปรับอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยครับ ที่เราจะเจอคือการปรับกราฟิกเห็นไหมครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ปรับสูงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ และด้านล่างก็คือจะเป็นจำนวนผู้เล่นที่ต้องการจะแสดงบนหน้าจอนั่นเองว่าจะเยอะแค่ไหน เนื่องจากเป็นเกม MMO เนาะ เราก็จะเห็นผู้เล่นอื่นในหน้าจอด้วยนะครับ ส่วนภาษาจะอยู่ด้านขวาล่างอยู่แล้วนะครับ language ใช่ไหมครับ อ่า เลือกได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มี สี่ ภาษา มีภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลือกให้เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมันจะ refresh ตัวเองหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็เวลาเราจะปรับค่าหรือตั้งค่าอะไรก็น่าจะง่ายขึ้นแล้วเนาะ ก็เนี่ยนะครับ นอกจากมีกราฟิกภาษาแล้วนะครับ มีการตั้งค่าเสียง เซตเกมต่างๆนะครับ เช่นแบบใครก็ไม่รู้ชอบชวนเขาตีอะไรเงี้ยเราปฏิเสธได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นเซตต่อสู้ พูดง่ายๆคือเวลาเรา bot นั่นเอง เกมนี้มี bot นะครับ และเป็นลักษณะของ auto ด้วย เพราะนั้นใครที่ไม่ชอบแบบมี auto อะไรเงี้ยนะครับ ก็ไม่ต้องเปิดเท่านั้นเองนะครับ ไม่ต้องเปิด เดินเองได้ครับ เกมนี้ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบจริงๆก็ก็ต้องทำใจครับ คือเกมมือถือสมัยนี้ก็ถ้าเป็น MMO เนี่ยยังไงก็มี auto อยู่แล้วนะครับ ขนาดค่าย Asobimo นะ ที่ว่าไม่มี auto ไม่มีอะไรนะครับ เกม Alchemia Story ครับ เกมล่าสุดของค่ายเนี่ยยังมี auto เลยนะครับ เรียกได้ว่าทนกระแสพิษ auto ไม่ไหวนะฮะ โอเคครับ นี่มีนี่ด้วยนะครับ เป็นขอนไม้ครับผม <laughs> สร้างสรรค์ดีสร้างสรรค์ดีนะครับ อันนี้ไม่ต้องกดบังคับนะครับ มันไปของมันเองนะครับ ตอนที่ผมเล่นเซิร์ฟจีนี่ผมก็เล็งใหญ่เลย โอ้โหที่ไหนได้มันเป็นของมันเองครับ เป็นเหมือนแอนิเมชันให้ดูเฉยๆครับผม โอเคเขาบอกให้คลิกที่กระเป๋าครับ จัดไปครับ อ่า แล้วก็มีระบบการ์ดครับ ซึ่งเกมนี้สามารถฝังการ์ดได้ตามอุปกรณ์ต่างๆเลย ยิ่งอุปกรณ์ขั้นสูงขึ้นก็จะฝังการ์ดได้จำนวนมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็จะส่งผลต่อความสามารถของเราโดยตรงด้วยนะครับ เช่นบวกอะไรบ้าง มีสถานะพิเศษบ้าง บางการ์ดเนี่ยมี skill มาให้เราใช้งานเพิ่มเติมด้วยนะครับ อันนี้ก็คร่าวๆเนาะ จัดไป ได้ท่าใหม่ครับ ขอพรจากธรรมชาติครับ อันนี้ก็คือจะเป็นท่า heal เนาะ อ่า heal ให้เพื่อนด้วยครับผม มา สู้ๆ ไอ้นี่จะว่าไปก็เก่งเหมือนกันนะ ยืนอยู่ตรงนี้นานแล้วนะครับ นี่ครับพี่แทงให้ครับพี่แทงให้ เออ มาดิ ก็มาดิครับ ทอร์นาโดไป โอ้สองวงเลยเป็นไงล่ะ โบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าเลย เจอพายุไปสองวงเลย โอเค warp มาครับผม อ้าว เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมมันมี อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว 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 เกิดอะไรขึ้นครับ โอ้โห เหมือนกับโดนเขาวงกตไปรอบนึง มา ศัตรูยังคงเรียงรายมาอยู่ครับ แล้วไงล่ะ บวกเลยดิ รออะไร นี่ครับผม บอส พายุไปครับ ทอร์เนโด รัวๆ แล้วก็รัวๆ จัดไป ผมชอบตรงนี้นะ คือเราสามารถวางพายุไว้ได้มากกว่าหนึ่งอันอ่ะ เออ นะ มันก็จะเกิด damage กันรัวๆเลยตราบใดที่ผลของผลของพายุมันยังอยู่นะอาชีพเนี่ย โอเค ได้การมาใหม่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันว่าติดตั้งตรงไหนได้บ้างนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นศัตรูนะครับ บอสที่จะมาป่วนเราทั้งเกมนะครับ ใครที่อยากจะพิมพ์ข้อความอะไรตรงนี้ก็ได้นะ ด้านขวาล่างมันมีนะครับ หน้าต่างเด้งเห็นไหม พิมพ์ได้นะครับ Hello อ่าอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเจอคนอื่นเดินไปเดินมาแล้วนะครับ เราสามารถ add ได้นะ เช่นเรามาเจอกัน เฮ้ยเนี่ย เราเล่นอ่าเซิร์ฟห้าเหมือนกันอะไรอย่างงี้นะครับ แล้วอยู่สายสายคือ channel ถูกไหมเออ เราสามารถเปลี่ยนได้ด้านขวาบนเลยเห็นไหมครับ อ่า ก็คลิกเปลี่ยนสายได้ ถ้าเกิดอยู่สายเดียวกันอะไรเงี้ย เราก็จะมาเจอกันได้แล้วนะครับ แล้วก็คลิกที่เพื่อนเราได้เลยนะ เนี่ยคลิกที่เพื่อนเราปั๊บเนี่ยจะมีรูปขึ้นมาเห็นไหมครับ เป็นอวตารของเขานะครับ แล้วเราก็คลิกเห็นไหมครับ อยากจะเพิ่มเพื่อน อยากจะอะไรมอบของขวัญเห็นไหมได้เลยนะครับ คือมันเป็น MMO แล้วเนาะ เดี๋ยวต้องมีคนถามอีกเล่นกับเพื่อนได้ไหมนะครับ มันเล่นได้อยู่แล้ว เพราะว่ารูปแบบเกมมันเป็น MMO นะครับ ก็จะชวนเข้าตรงเข้าตี้ add เพื่ออะไรก็ตามนั้นทำได้นะครับ แต่ช่วงที่เราทำ quest หลักเนี่ยไม่ได้ลง dungeon เนี่ยไม่จำเป็นต้องตี้ก็ได้ครับ เราก็ทำ quest ภารกิจไปเรื่อยๆก่อน ให้ระบบของเกมมันเปิดขึ้นเยอะๆก่อน แล้วเราค่อยไปตั้งตี้แล้วก็ลง dungeon กันอะไรอย่างนั้นนะครับ โอเค วิธีการเล่นดูด้านซ้ายน่าจะเห็นแล้วนะครับ มันจะจะเป็นลักษณะของ auto quest นั่นเอง แต่ปุ๊บก็จะเดินไปยังสถานที่ที่เกี่ยวข้องให้นะครับ อยากจะข้ามบทสนทนาก็ด้านขวาบนเห็น ไหมครับ
You're awake.
อ่าก็รับคง
The Rangers really disappearance.
รับ quest ได้ครับผม เห็นไหมเนี่ย กดแตะปุ๊บก็จะเดินไป
They're my responsibility and my job to get to the bottom of these things.
เลยนะครับ ใน ช่วงแรกเนี่ยมันจะมีพวก เอ็น พี ซี อยู่นะครับ สามสี่ คนคุยให้หมดนะครับ คนที่มีเครื่องหมายตกใจด้าน บนนะครับคุยให้หมดเลย
More than you
อ่าเขาก็จะมีภารกิจให้ทำดูด้านซ้ายเห็นไหมครับ ก็จะเป็น quest รองครับผม เขาบอกให้เราไปไหน กดคลิกปุ๊บก็จะเดินไปเลยเห็นไหมครับ อ่า ส่วนสำหรับการ bot นะครับ ดูที่ช่องแชทครับผม มันจะมีด้านบนของช่องแชทจะมีสามอันใช่ไหม ตอบโต้ถ่ายรูป แล้วก็ manual คำว่า manual นั่นแหละครับ เราสามารถกดเพื่อที่จะปล่อย bot ได้นะครับ แต่ว่าต้องเลเวล สิบเอ็ด ก่อนนะครับ ถึงจะเปิด bot ได้ครับ เล่นแป๊บเดียวเองครับ เกมนี้คือเลเวลไวมากในช่วงแรกครับ เดี๋ยวจะไปตันราวๆเวลยี่สิบสี่อ่า ก็คือจะเริ่มจะเริ่มขึ้นช้า เราจะเป็นต้องทำพวก quest ประจำวันอะไรพวกเนี้ยนะครับ ในตอนเลเวลประมาณนั้นอะตาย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 เถอะ เออ โหดเหลือเกิน โอเค หมดยัง น่าจะจัดการบอสไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับ อืม โอเค พวกนี้เป็นแค่ลูกหลงที่โดนผมโจมตีเฉยๆครับ อ่าเราเราไปดู quest ต่อครับ ให้กดที่แผนที่นะครับ แล้วก็คลิกที่เครื่องหมายตกใจได้เลยนะครับ ในช่วงแรกเราจะเป็นจะต้องทำแบบนี้ไปก่อนนะครับ โอเคเอาคุยซิรอยเท้า แปลกๆใครเอ่ย
Fairy shroom nearby looks
นี่ครับ ให้จัดการเห็ดครับผม
We should investigate.
มา พวกเห็ด เนี่ยตีกันรัวๆเลยโบบะโบบะอุ้ยมีคนตั้งตี้กันด้วยเหรอ ดูนักเวทเลยครับ เห็นไหมสตอมกัส <laughs> โอเค น่าจะหมดเรียบร้อยแล้วครับ กดที่ quest ครับเออมันมีอะไรให้สำรวจด้วยนี่ไง นี่ไง ต้องเก็บของเลยนะ อ่า สืบสืบฆ่า monster ครบแล้วมาสืบคดีกันต่อ
Hey, you stupid shroom.
เรียบร้อยครับผม เขาบอกให้จัดการบอสครับ
Don't damage the
บอสอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย คลิกไปเลยครับผม นี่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 โห ตัวเบอเริ่มเลยว่ะ อุ้ยโอ้โหไม่เป็นไรเราเป็นพระเรามีฮิวแต่ช่วงแรกๆมันทำอะไรเราไม่ค่อยได้หรอก โอเคครับผมเรียบร้อยครับสำเร็จแล้วนะครับ
These footprints look strange, but they match Willy.
พยายามดูด้านซ้ายเรื่อยๆนะ ครับ โอเคตอนนี้เลเวลแปดแล้วครับก็ยังเหลืออีก quest หนึ่งเนาะที่เป็นเครื่องหมายตกใจครับก็คลิกไปเลย ซึ่งเราจะต้องทำให้ครบ สามสี่ quest นะครับแล้วเราก็จะทำ quest หลักต่อไปได้หลังจากนี้ก็พยายามดูด้านซ้ายตลอดนะครับว่ามันมี quest อะไรให้ทำบ้างทั้ง quest หลัก quest ย่อย quest รองอะไรเงี้ยคือบาง quest จะเป็นต้องอ่านนะถ้าไม่อ่านเราจะไม่รู้เลยว่ามันให้ทำอะไรจริงๆนะครับ อ่าอันนี้ก็ อธิบายให้ฟังก่อนกันแล้วกันว่ามันประมาณไหนนะครับโอ้ยนี่มันนางเอกชัดๆอันฟียา
What now? Geckos are hiding stuff in their nest.
โอเคคุยต่อนะ ครับคราวนี้เขาบอกว่าให้
Let's split up and search outside the village.
ไป อ่า อะไรนะพบของดีที่ชูก้าซ่อนอยู่นี่ครับ ตัวนี้เขามันซ่อนของอยู่แค่นี้เองนะครับ
I'm not a thief. I'm just bringing this necklace to the mountain god.
แล้วก็ให้ จัดการชูก้าอีกแปดตัวครับผม แถวนี้แหละ ใช่ตัวนี้ป่ะอันนี้มันบอสนี่ชูก้าอ้วนไม่เป็นไรครับบวก น่ารักปะล่ะ <laughs> บอกแล้วเกมนี้ค่อนข้างน่ารักนะครับนี่ไงชูก้าธรรมดาก็ได้นี่เออตัวเล็กน่ารักเชียร์ แล้วพายุผมวางไว้ดูเป็นไง <laughs> โอ้ยโอ้ยนาฬิกาปลุกปิดก่อนตั้งนาฬิกาปลุกไว้ ไม่เป็นไรครับไม่มีผลต่อการรีวิวเกมอยู่แล้วเนาะ นะครับจิ้ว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 เฮ้ยโกเหมือนกันนะเนี่ยเราวางพายุไว้มอนเกิดปุ๊บก็โดนเลยอ่ะเออโอเคเรียบร้อยแล้วครับ เอาล่ะส่ง quest ต่อ ก็น่าจะครบแล้วนะครับทุก quest นะครับ
A lot to me.
อ่า
Give it back now or
วิ่งไปหาอัลฟิยาต่อครับอัลฟิยาวิ่งไปไหนก็ไม่รู้แล้วเนี่ยเมื่อกี้นี่ไงนี่ไงอยู่นี่ไงโอ้ เจอกับหัวหน้าเผ่าของชูก้าครับตัวเบอเริ่มเทิมเลยครับผม
Stop it right there! Give it back to me!
เอาละครับวิ่งกลับไปหารังของตัวเมื่อกี้นะครับตัวเบอเริ่มเลยอ่ะนี่ไงนี่ไงรังอยู่ตรงนี้ไปเข้าไปเลยครับผมซึ่งอันนี้จะเป็นลักษณะของการลง dungeon แหละ อ่าซึ่งเกมนี้การลง dungeon น่ะก็จะมีหลาย dungeon นะครับก็บาง dungeon เนี่ยต้องสามคนขึ้นไปสูงสุดห้าคนอะไรอย่างนี้แล้วก็ <laughs> แหมมีสะดุดโชว์เงื้อไปหนึ่งทีแล้วก็เมื่อกี้จะบอกว่าอะไรแล้วว่าลืมเออหลายๆ dungeon อ่ะเราต้องเล่นเองนะครับเราปล่อย bot ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวค่อยสาธิตให้ดูกันละกันเนาะค่อยๆเล่นไปนะฮะ อันนี้เป็น dungeon เฉยๆครับ มา นี่เนี่ยพายุวางไว้ พายุไว้รัวๆหิวหน่อยหิวหน่อยเลือดเลือดจะหมด จิ้วจิ้วจิ้วอยู่นั่นแหละ ล่วงไป ล่วงไปครับผมล่วงครบสามตัวได้การ์ดด้วยครับผมเขาบอกให้ติดตั้งการ์ดเลยนะครับก็ติดเลยกันละกันครับเนี่ยฝังได้คือใส่ได้นะครับฝังเลยฝังเลย อ่าเรียบร้อยมีอีกใบหนึ่งยังไม่ได้ติดเลยช่างมันเดี๋ยวค่อยติด
Give the gem back to me!
เฮ้ย คุ้นๆว่ะ เดี๋ยวเราจะกลายเป็นไอ้อ้วนนี่ใช่ไหม เราติดตั้ง skill ของไอ้อ้วนเนี่ยแล้วอ่ะเราสามารถแปลงร่างเป็นไอ้อ้วนนี้ได้ครับ เนี่ยดูดูดูด้านขวาเห็นไหมครับแถบ skill เราเนี่ยเปลี่ยนเป็นไอ้อ้วนได้แล้วนะครับแล้วพอเราเปลี่ยนไปอ้วนปุ๊บ skill มันเปลี่ยนไปเห็นไหมครับ เออเนี่ย แล้วก็ skill ที่ฮาที่สุดคือ skill กลิ้งทับครับผมเนี่ย ดู damage เดี๋ยวบบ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 บแป๊บเดียวหัวหน้าเผ่าก็หัวหน้าเผ่าเหอะเป็นไงล่ะเจอเรากลิ้งใส่แป๊บเดียวครับอ้าวลูกน้องมาแล้วไงครับผมกลิ้งเอาหมดเอาหมด เอาหมดทุกสิ่งอย่างเรียบร้อยครับผมระหว่างนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรสำคัญมากผมจะตัดฉากไปเลยนะไปดูอะไรระบบที่น่าสนใจกันดีกว่าเนาะ อ่านี่ไงเจอแล้วครับผมเป็นสัตว์ขี่ครับและคูณเจ็ดวันครับซึ่งอันนี้จะบอกว่าค่อนข้างน่ารักครับเวลาเราเดินไปทำ
Willy,
quest อะไร อย่างเงี้ยครับเดินไปสักพักหนึ่งมันก็จะขี่เลยเห็นไหม
what happened to you? Willy, talk to me.
เออก็น่ารักดีนะครับฟรีเจ็ดวันแรกนะครับแล้วก็เดี๋ยวเล่นไปอีกสักพักหนึ่งก็เดี๋ยวจะได้อีกนะครับแนะนำให้ดูตรงโบนัสด้านขวาบนนะครับอ่ามันจะมีพวกรางวงรางวัลนะครับอ่าลองดูเห็นไหมครับเนี่ยมีรางวัลแจกด้วยนะครับรางวัล login รางวัลนู่นนั่นนี่เห็นไหมครับมีนะครับแล้วก็มันจะมีพวกรางวัลที่ได้รับจาก Pre-Register ซึ่งเขาจะแจกทั้งเซิร์ฟเวอร์นะครับได้เยอะเหมือนกันได้การ์ดดีๆเพียบเลยเล่นง่ายเล่นง่ายเลยอ่ะพอเราพอเราได้รับการ์ดดีๆมาแล้วเล่นค่อนข้างง่ายเลยครับอ่านี่ก็ลองเปิดดูในจดหมายกันแล้วกันนะครับอ่าเผื่อใครไม่มั่นใจนะจดหมายอยู่ตรงไหนนะครับดูตรงช่องแชทครับด้านซ้ายเห็นไหมครับคำว่าโซเชียลอ่ะเออเรากดขึ้นมานะครับโซเชียลคือเราก็ add เพื่อนได้ด้วยแหละก็ตรงนี้ทำได้นะครับแล้วก็จะมีจดหมายอยู่ตรงนี้เห็นไหมครับก็อย่าลืมรับรางวัลนะครับมันแจกค่อนข้างเยอะเห็นไหมอย่างที่ผมบอกมันทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับในช่วงแรกโดยเฉพาะการ์ดเกิร์ดอย่างเงี้ยรวมไปถึงเนี่ยฟองอากาศอบอุ่นอันนี้เป็น costume อะไรอย่างงี้เป็นต้นนะครับดูเป็นไงเราได้รับการ์ดแบบดีๆมาเลยอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็กดใส่ของได้เลยนะครับมันจะเป็นการ์ดที่ค่อนข้างดีดูสิเห็นไหมครับพลังของเราเนี่ยจากเท่าไหร่ประเมินเจ็ดห้าแปดกลายเป็นหนึ่งศูนย์หกแปดเห็นไหมครับก็จะดีกว่ากว่ากว่ากันเยอะเลยอะไรเงี้ยนะครับก็นะอย่าลืมมารับตรงนี้ด้วยทำให้เราเล่นช่วงต้นได้ค่อนข้างง่ายนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่การ์ดให้เรียบร้อยด้วยนะ เอาล่ะเล่นมาอีกสักพักหนึ่งครับคราวนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปสะสมชื่อเสียงนะครับก็คือมีหลากหลายระบบด้วยกันนะครับระบบแรกเลยก็คือ Arena นั่นเองนะครับอ่ะก็มันจะมี Arena ด้วยนะครับได้รับอุปกรณ์ด้วยคือเนี่ยดูดิเห็นไหมมันเขียนบอกไว้ว่ามันมีอะไรบ้างเห็นไหมครับตอนแรกอ่ะถ้าเกิดใครไม่ได้อ่านก็จะคิดว่าเฮ้ย quest มันให้เก็บแต้มเก็บยศใน Arena แน่ๆแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดเราลง Arena นะในวันแรกอ่ะแต้มมันจะได้แค่สองร้อยห้าสิบมันจะไม่ผ่าน quest นี้ไงเราจะเป็นจะต้องเนี่ยเข้าที่อาณาจักรแล้วก็พยายามลงทุกกิจกรรมที่ลงได้เดี๋ยวแต้มชื่อเสียงเราจะถึงสามร้อยเองนะครับอ่ะไหนลองดูบรรยากาศของ Arena หน่อยสิ อืมพยายามสู้กับคนที่อันดับ สูงๆไว้ก่อนแล้วกันนะครับสูงๆในที่นี้หมายถึงตัวเลขเยอะๆนะไม่ได้หมายถึงที่หนึ่งนะที่หนึ่งเราคงไปหวดเขาไม่ไหวหรอก สำหรับ arena ครับก็เนื่องจากเกมนี้มันเป็น auto อะเนาะมันก็ไม่ต้องทำอะไรมากครับเราก็กด manual เปลี่ยนเป็นคำว่า auto ได้เลยนะครับ เราอาจจะแบบว่าใช้ชั้นเชิงในการหลบหลีกเล็กน้อยนะครับคือเวลาเราสู้สู้กับ เอ ไอ ไงมันไม่ได้เป็นคนจริงๆเข้าใจใช่ไหมอ่าแล้วก็บางอาชีพจะมีพวก skill แบบหลบหลีกกระโดงกระโดดอะไรเงี้ยเพราะนั้นถ้าเกิดเราเล่นเองก็จะทำให้การเล่นเนี่ยมันง่ายขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อย bot อย่างเงี้ยมันก็อาจจะเล่นลำบากเห็นไหมดูดิพระเนี่ยสู้ไม่ได้เลยเห็นไหมครับอัดไม่ค่อยเข้าเลยแล้วฝั่งตรงข้ามมีผู้ช่วยด้วย fairy ด้วยซึ่งผมยังไม่มีนะผมเพิ่งไปรับไข่มาจาก quest นะครับแล้วก็เนี่ยเพิ่งจะได้ฟักไข่ได้นะครับเดี๋ยวได้ออกไปก่อนกดปิดก่อนนะครับเนี่ยมันมันแจ้งนะว่าไข่ที่ผมรับมาตอนนี้มันฟักได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราฟักไข่ก่อนแล้วกันนะครับดูซิว่าจะได้ตัวอะไรนะฮะ ฟักไข่เลย ซึ่งอย่างที่บอกเนาะไม่รู้บอกไปยังเราสามารถจับสัตว์ได้นะครับ โอเคนะครับ ไหนๆก็พูดถึงสัตว์เลี้ยงแล้วนะครับเวลาเราเล่นไปสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะได้ตัวนี้มาครับตาข่ายจับไข่ซึ่งเดี๋ยว quest หลักมันจะสอนอยู่แล้วนะงั้นเดี๋ยวผมพาไปให้ดูเลยกันละกดไปเลยนะครับตัวละครเราเนี่ยจะ warp ไปที่เอ่อที่อยู่ของเหล่าพวก fairy อ่ะเรียกว่าอย่างนี้กันละกันนะครับแล้วเราก็พยายามไปเดินดูไข่ที่เราหมายปองครับผม นี่นี่นี่มาแล้วนะครับเราก็หาไข่ได้เลยเราหมายปองไข่อันไหนไว้นะฮะ ผมพยายามจะหาไข่ฟองใหญ่ๆครับผมเคยเจอด้วยนะนี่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 ไข่ฟองใหญ่นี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 ่เข้าไปใกล้กดจับเห็นไหมครับ อ่า โอเค จับอีกจับอีก มันจะจับได้ประมาณสามครั้งครับคือหนึ่งตะข่ายอ่ะตะข่ายเขาเรียกว่าไงตะข่ายหนึ่งอันมันจับได้สามตัวครับอืมพอเราจับครบเสร็จแล้วนะครับให้กดรูปไข่เอาไม่ต้องกดเลยมันเด้งขึ้นมาเลยมันจะมีให้เราเลือกครับว่าเราอยากจะได้ fairy ตัวไหน อ่าก็อันนี้แล้วแต่นะครับถ้าเกิดดูค่าความแข็งแกร่งเนี่ยผมควรจะเลือกตัวกลางหรือตัวขวาใช่ไหม อ่าแต่ถ้าเกิดผมจะเลือกอ่าจากความน่ารักเนี่ยผมก็ต้องเลือกตัวซ้ายตัวซ้ายเนี่ยมันฮิวได้เห็นไหมครับอืมมีวิชาฟื้นฟูอ่าแต่ผมเป็นพระอยู่แล้วอ่ะผมอาจจะไม่เอาก็ได้ไงเพราะว่าเดี๋ยวมันจะซ้ำซ้อนกันยกเว้นคิดว่าไม่เป็นไรฮิวผัดกันฮิวจะได้ตายยากขึ้นอะไรเงี้ยอันนั้นแล้วแต่ท่านผู้ชมกันละกันนะครับงั้นเดี๋ยวผมเอาใครดีละเอา ตัวกลางแล้วกันตัวกลางนี้ก็มีฮิวเหรอ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ครับผมอันนี้เขาจะสุ่มเรียกพ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่งมาช่วยเป็นสาย summon นั่นเองงั้นจัดเลยตัวนี้ก็ได้ครับเซ็นสัญญาเลยครับผม โอเคครับผมเมื่อเราสะสมแต้มครบนะครับก็จะเข้าสู่เมืองหลักนะครับหลังจากนี้เราก็จะอยู่เมืองนี้เป็นหลักแล้วนะครับมันก็จะมีภารกิจนะครับเยอะแยะเลยเห็นไหมครับเนี่ยด้านซ้ายมีทั้งภารกิจแบบเข้าร่วมกิลด์ภารกิจที่แบบเราจำเป็นจะต้องอัปเกรดขั้นของตัวละครนะครับหรือพลังเนี่ยให้มันถึงตามที่กำหนดนั่นเองแต่ในช่วงแรกเวลาเราจะอัปเกรดขั้นมันจะมีทางเลือกไม่เยอะครับก็เปิดเมนูขึ้นมากันละกันอย่างเช่น skill โอเคนะครับเราก็สามารถที่จะอัปเกรด skill ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ต้องพิจารณาดีๆนะเพราะว่า อย่าลืมว่าเกมนี้เนี่ยมันมี skill เยอะแล้วก็มีเรื่องของการอัพคลาสด้วยใช่ไหมครับ เพราะนั้นเวลาเราจะใส่เนี่ยให้มาดูที่จัดสรรเราใส่ได้แค่สี่ skill นะครับ ไม่ไม่รวมการ์ดนะ ไม่รวม skill ที่มีผลมาจากการ์ดนะครับ แล้วก็เลือกได้จะเอา skill อะไรมาใส่เนาะอย่างผมมาชอบ skill พายุมากเนี่ยผมก็อาจจะอัพ skill พายุไปก่อนเห็นไหมครับ ค่าพลังเราจะสูงขึ้นค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้นะครับ ในช่วงแรกก็จะเป็นตรงนี้ แล้วก็พวกผู้พิทักษ์นะครับ ก็พยายามเลือกตัวที่มันเก่งๆก็แล้วกันออกมาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือกระเป๋านะครับ เปิดกระเป๋าขึ้นมาเลยนะครับ มันก็จะมีพวกแบบการอัพกงอัพเกรดด้วยนะครับ การใส่การ์ดจำได้ใช่ไหมห่อการ์ดนะครับ อ่า ก็คลิกได้เลยนะครับ ก็พยายามเอาการ์ดที่มันมีค่าพลังเยอะๆใส่เข้ามาก่อน เดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆจะมีการตีบวกการ์ดด้วยนะครับ เห็นไหมเนี่ยบวกสามบวกหกเห็นไหมครับ จะเพิ่มอะไรมากขึ้นนะครับ รวมไปถึงอาวุธด้วยนะ สังเกตเราจะมีรูว่างๆอีกสามรูใช่ไหมครับ เราสามารถเจาะรูอุปกรณ์ได้ด้วย เออ นั่นแหละ อันนั้นก็คือเรื่องของอนาคตนะ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ พอหอมปากหอมคอกันละกันประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบแนวนี้ก็ลองมาเล่นดูกันละกันนะครับ ก็ถ้าเกิดมีอะไรพูดผิดพูดถูกอะไรไปก็ขอโทษด้วยกันละกันนะครับ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ครับผม ถ้ามีโอกาสนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ